สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Crazy ช่องของคนรักรถที่เราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวรถยนต์แบบเจาะลึก เข้าใจง่ายและตรงประเด็นวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ Mitsubishi Triton รถกระบะพันแกร่งที่กำลังเป็นกระแสในเมืองไทย ด้วยดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและสายลุย เราไปดูกันครับว่า Triton รุ่นใหม่นี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากเรื่องของดีไซน์ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Beast Mode ที่ดูดุดันแข็งแกร่งและพร้อมลุยทุกสภาพถนนด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรง Dynamic Shield ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของ Mitsubishi ทำให้รถดูมีพลังและสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน DRL ถูกออกแบบมาให้ดูเฉียบคมและรับกับเส้นสายของตัวถังได้อย่างลงตัว ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจน ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ขนาด 18 นิ้วเพิ่มความแข็งแกร่งและความทันสมัยให้กับตัวรถ ส่วนท้ายของไททันก็ดูไม่ธรรมดามีไฟท้าย LED แบบ T-shape ที่ให้ความรู้สึกมั่นคงและสวยงามในเวลาเดียวกัน ถือว่าเป็นการออกแบบที่ผสมผสานความแข็งแกร่งกับความหรูหราได้อย่างลงตัว มาดูกันที่เรื่องเทคโนโลยี Mitsubishi Triton รุ่นใหม่นี้อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบาย อย่างระบบกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นทุกมุมมองขณะถอยจอดหรือขับขี่ในพื้นที่แคบ มีระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง และระบบช่วยเบรกอัตโนมัติที่ทำงานร่วมกับระบบตรวจจับคนเดินถนน ภายในห้องโดยสารก็ไม่แพ้กันด้วยวัสดุที่ให้สัมผัสระดับพรีเมียม เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระการนั่งที่สะดวกสบาย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกฝั่งซ้ายขวา ช่วยให้ทุกการเดินทางเป็นเรื่องที่ผ่อนคลาย พูดถึงเรื่องการใช้งานจริง Mitsubishi Triton ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ทั้งในเมืองและในชนบท ด้วยความสามารถในการบรรทุกที่ยอดเยี่ยม พื้นที่กระบะกว้างขึ้นและระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนมาอย่างลงตัวทำให้แม้ขับบนถนนลูกรังหรือเส้นทางขรุขระก็ยังให้ความนุ่มนวลและมั่นคงตัวรถมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WDII ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 7 โหมดรวมถึงโหมดออฟโรดเช่น Gravel Mud Sand และ Rock ช่วยให้การขับผ่านเส้นทางท้าทายเป็นเรื่องง่ายดาย ในเรื่องของสมรรถนะไททันรุ่นใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดถึง 184 แรงม้าแรงบิด 430 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ตอบสนองได้อย่างลื่นไหล พร้อมระบบช่วงล่างแบบ double wishbone ด้านหน้า และแหนบแผ่นซ้อนด้านหลังที่ถูกปรับให้มีความนุ่มนวลขึ้น แต่ยังคงความแข็งแกร่งไว้เหมือนเดิม ทำให้การขับขี่ทั้งบนถนนในเมืองและนอกเมืองเป็นไปอย่างมั่นใจ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ที่พร้อมจะเปลี่ยนนิยามของรถกระบะให้ไม่ใช่แค่เรื่องของความแกร่งเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำยุคและสมรรถนะที่ไว้ใจได้เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและสายลุยที่ต้องการรถกระบะคู่ใจ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Crazy ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และเทคโนโลยียานยนต์ที่น่าสนใจอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ